เสียงมาตรงนี้นะครับ จากน้องน้ำเพชรวิชดานะครับผม
ยังอยู่กับเรากิ่งแก้วโคราช
ลองไมค์นะ
กับผลงานเพลงนี้ครับ แม่
คอยอุ่นไตรครับ อาจารย์ลองปรับไมค์ลงหน่อย ไมค์สอง เลื่อนสวิตช์ ผ่อนเบา ผ่อนลงหน่อย ผ่อนสวิตช์ไมค์สอง โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์นะ เปิดไมค์นะ อาจารย์ลองมิกไมค์มา เช็ค เช็ค เช็ค
เช็ค เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สอง สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม เอาเอฟเฟกต์หน่อยครับป๋า เอฟเฟกต์ขึ้นให้หน่อย เอฟเฟกต์หวานๆ หน่อยครับ เช็ค one two โอเค ได้แล้วเนี่ย เช็ค เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่